สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Isuzu D-Max Highlander นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ พร้อมกับ Toyota Vigo ฮะ วันนี้ติดตั้งพร้อมกันทั้งสองคันเลยนะฮะ มาดูความแตกต่างระหว่างงานซาวสีดำแดง ไฟสีแดงนะครับกับ อีกคันหนึ่งครับ Toyota Vigo นะ ไฟสี warm white เป็นหุ้มหนังสีครีมขาวนะฮะ มาดูคันนี้ก่อนครับ แผงประตูที่เราคุ้นเคยครับ แดงดำครับ ใช้ไฟสีแดงทั้ง หกหกสี่สี่ ฮะ สิบนิ้วแบนพาร์ทชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เสียงดีนะครับ ราคาประหยัด ได้ของครบแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะฮะ แผงหลัง หกหกสี่สี่ ฮะ เก็บสายสวยงามนะครับ power สองตัวในระบบนะฮะ power สี่ channel ขับแผงหลังนะครับ หกหกสี่สี่ แผงประตู หกหกสี่สี่ ครับ power ตัวใหญ่ขับซับ สิบ นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งห้าหก ครับ เบสลอยๆแบบนี้เลยนะฮะ ฟังรอบคันนะครับ สบายๆ นั่งสบายด้วยไม่สูงฮะ เดี๋ยวมาดูงานกระบอกฟิวนะฮะ นี่ครับกระบอกฟิวเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ นี่ครับผมมองลอดช่องกันหน่อยฮะ แดงดำนี่เอกลักษณ์เลยนะครับ ใช้ไฟสีแดงนี่ดู คมเข้มจริงฮะ เครื่องเล่นเดิมติดรถนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band จาก Platinum X ครับ สวยงามครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความสนใจงานสไตล์นี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยฮะ เดี๋ยวมาดูต่ออีกคันหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปฮะ สำหรับ Toyota Vigo นะฮะ นี่ครับ ซาว warm white ครับ ครีมขาวสวยๆแบบนี้ฮะ ดูแนว วี ไอ พี พร้อมลำโพงหน้ากระจังครับ นี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอดเลยคันนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตู้แบนพาร์ทครับ ย้ายลำโพงแผงประตูมาไว้หน้ากระจังครับ นี่ฮะ เป็นลำโพงกันน้ำนะครับตัวนี้ งานเข้าสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ นี่ครับ ช่างกำลังทำการจูนอยู่ฮะ ดูกันแบบสดๆเลยฮะ ช่างกำลังทำการจูนอยู่นะครับ มาครับ ครีมขาวนะครับคันนี้ ไฟ warm white ฮะ โอ้โห วี ไอ พี จริงๆครับ ดูสะอาดตานะครับ สวยงามฮะ ตู้แบนพาร์ทนั่งสบายนะครับ มันตู้เตี้ยนะครับ แบบนี้ โอ้โห สองคันพร้อมกันเลยวันนี้ฮะ อ่า สวยงามครับ แผงหลัง หกหกสี่สี่ เช่นเคยฮะ ใช้ power สี่ channel ขับครับ สำรองไฟด้วยคาปาหนึ่งล้านไมโครฮะ Power วี อาร์ Pro หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ขับซับสิบนิ้วครับ ในตู้แบนพาร์ท เลือกใช้เป็น คาร์ X นะครับ ส่วน Power อีกตัวหนึ่งครับ ขับลำโพงหน้ากระจังฮะ ลูกค้าติดตั้งจอ Android เพิ่มเติมนะครับ พร้อมกับ นี่ฮะ พี เอ็ม เจ็ด แบนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ